ผลการดำเนินงานตามนโยบายการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ ประเด็นที่ 1 คุณภาพการศึกษาของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ มีหน้าที่ให้บริการทางการศึกษาในลักษณะการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพ และเตรียมความพร้อมตั้งแต่แรกเกิด หรือแรกพบความพิการ การส่งต่อ และการช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา ตามความต้องการจำเป็นพิเศษ โดยเป็นไปตามกฎกระทรวง ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ ได้ดำเนินการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ผู้บริหารมีการพัฒนาตนเอง โดยเข้าร่วมประชุมพัฒนาศักยภาพผู้บริหาร และดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษาทุกด้าน ตามหลักธรรมาภิบาล เน้นความโปร่งใส และการมีส่วนร่วม ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2564 ถึงพุทธศักราช 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีผลการพัฒนาศักยภาพ ตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล มีความพร้อมเข้าสู่บริการช่วงเชื่อมต่อ การศึกษาในระดับที่สูงขึ้น หรือการอาชีพ หรือการดำเนินชีวิตในสังคมได้ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี รวมทั้งภูมิปัญญาไทย ตามศักยภาพของผู้เรียนแต่ละบุคคล ในด้านมาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการบริหารและจัดการศึกษา โดยยึดหลักธรรมาภิบาล และการมีส่วนร่วม มีระบบบริหารจัดการที่มีคุณภาพ ใช้รูปแบบกระบี่โมเดล ในการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา โดยกระบวนการ PDCA เป็นตัวขับเคลื่อนระบบการปฏิบัติงาน มีกระบวนการพัฒนางานวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียน มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคม ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มีการจัดเก็บข้อมูลผู้เรียนในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ คาเปอร์ เพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และนำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามามีบทบาทในการบริหารจัดการ ในด้านมาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามที่ระบุไว้ในแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา ที่เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและการปฏิบัติจริง เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและผู้เกี่ยวข้อง ครูใช้เทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อบริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ตามศักยภาพของผู้เรียนจากสื่อที่หลากหลาย ครูบริหารชั้นเรียนเชิงบวก โดยเน้นการมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวก ครูตรวจสอบและประเมินคุณภาพการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนชัดเจน โดยใช้เครื่องมือและวิธีการวัดและประเมินผลที่เหมาะสมกับเป้าหมายในการจัดการเรียนรู้ และให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียน ผู้ปกครอง เพื่อนำผลไปใช้พัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ดำเนินกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ระหว่างครูและผู้เกี่ยวข้อง มีการนิเทศการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ครูและผู้เกี่ยวข้อง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียน ที่สอดคล้องกับปัญหาของผู้เรียน มีการเลือกใช้เครื่องมือได้เหมาะสม มีผลการวิจัยที่แก้ไขปัญหา หรือพัฒนาผู้เรียนได้ดีขึ้น และมีการเผยแพร่ผลงานวิจัยต่อสาธารณชน ประเด็นที่ 2 การเตรียมการและการใช้จ่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย มีการจัดสรรงบประมาณตามภาระงานในแต่ละกลุ่มบริหารงาน และดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 จำนวน 19 โครงการ ประกอบด้วย โครงการส่งเสริมและพัฒนางานวิชาการ โครงการส่งเสริมพัฒนาบุคลากร โครงการพัฒนาการบริหารแผนงานและงบประมาณอย่างเป็นระบบ โครงการพัฒนาระบบบริหารจัดการของสถานศึกษา โครงการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โครงการแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาล จนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาเรียนรวม โครงการการจัดการศึกษาศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลกระบี่ โครงการการจัดการศึกษาในห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก โครงการประชุมอนุกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการระดับจังหวัด โครงการพัฒนางานวิชาการนอกสถานศึกษา โครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู โครงการส่งเสริมประสิทธิภาพการปฏิบัติงานหน่วยบริการของศูนย์การศึกษาพิเศษ โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการสร้างสรรค์เด็กดีสู่ชุมชน โครงการทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่ม โครงการการบริหารจัดการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติในสถานศึกษา โครงการสถานศึกษาปลอดภัย และโครงการส่งเสริมสนับสนุนการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการโดยครอบครัวและชุมชน ประเด็นที่ 3 ผลการขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีสุข ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ ขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีสุข ดำเนินการลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง โดยให้การสนับสนุน จัดหาอุปกรณ์ ในการช่วยจัดการเรียนการสอนตามศักยภาพของผู้เรียนเป็นรายบุคคล สื่อคูปองทางการศึกษา สื่อความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา ทั้งผู้เรียนของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ และโรงเรียนเรียนรวม ดำเนินโครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู อบรมให้ความรู้แก่ผู้ปกครอง ในการจัดการเรียนการสอนให้แก่ผู้เรียนที่บ้าน และดำเนินโครงการพัฒนางานวิชาการนอกสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP หรือแผนการให้บริการช่วยเหลือเฉพาะครอบครัว IFSP ร่วมกับผู้ปกครอง เพื่อให้ผู้ปกครองสามารถร่วมพัฒนา และจัดการเรียนการสอนที่บ้าน โดยมีครูนิเทศติดตามพัฒนาการของผู้เรียนตลอดปีอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่ 4 ปัญหาและอุปสรรค การได้รับจัดสรรงบประมาณล่าช้า ส่งผลให้การดำเนินโครงการไม่ต่อเนื่อง ทั้งนี้ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ ได้วางแผนและพัฒนาการดำเนินงานภายใต้ข้อจำกัดอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ